สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
โอเคโอเค
เป็นไงเนาะครับถือกันแน่บ่ครับผมงวดว่าหันอาจารย์นอตตี้ให้เก้าหนึ่งครับออกเต็มๆเลยครับลาง
อันนั้นรันยาวเลยเก็บภาพธรรมดานะเด้อไอ้ ก็อ่ะมอบครับมาเลยครับมาเลย
<coughs> เนี่ยครับ
โอ้ขอบคุณครับจำได้จำได้ครับ
หลังจาก เรียกออกแล้วถือเลขกับ
เป็นเศรษฐีกันน้องวันนี้อ๋อขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากเด้อของขวัญเด้อปีใหม่พอดี
พาพี่น้องมา สำนักผู้ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะครับเบิ่งพี่น้องประชาชน
อ๋อสามตัวเลย
เอา ซื้อกระเช้ามาให้อาจารย์นอตตี้นะครับพากันถือหลายครับครับ
สามตัวเด้นี่ ครับหกหลักปาด
นี่ครับ
หลักไปไป
มาเบิ่งว่างวดวันที่สิบหกนี่อาจารย์นอตตี้ปล่อยตัวใดมาให้เบิ่งเด้อครับเด้อ
โอ้ครับขอบคุณนะครับ ในหลังกล้อง
ติดตามกันเบิ่งเด้อพี่น้อง
ขอบคุณนะครับขอบคุณเด้อ ปีวันเปียวติ๊กน้ำมาให้จิ้มจะค้ำนะ ก็ ใส่เสียงธรรมดาสิได้ยินอยู่นะครับเนาะกับสวัสดีทุกคนนะครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ กะ งวดนี้กลับมาแล้ว อ่ะอย่างที่บอกเลยเอาได้ครับ
ถวายอาจารย์สองหมื่นค่ะ
โอ้อนุโมทนาบุญด้วยนะครับสองหมื่นถูกเท่าไหร่
ห้าแสนเจ็ด
ถูกห้าแสนเจ็ดนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับเด้อทุกคนเด้อสาธุครับสาธุเด้อนะครับเนาะ
มาจากชุมพรนะคะ
อ่ะครับถ่ายรูปไว้ไหมในหลักกล้องพี่ อ่ะ มาจากไหนนะครับ
ชุมพร
ชุมพรนะครับ เอ๊ะโทรศัพท์เราอยู่ไหน อ่ะเดี๋ยวให้ทีม ห้าแสนเจ็ดร่วมทำบุญสองหมื่นบาทนะครับคนแรกของสำนัก คนแรกของสำนักนะครับ คนในงวดนี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับเสียงได้ยินอยู่เนาะ ครับ
ถึกหางวดน้ำกันแล้ว
อ๋อหางวดนะครับ
งวดหมู่บ้านเกิดมากก็ถืออยู่
อ๋อ
ลอตเตอรี่สองใบกับใต้ดินสามร้อย
ครับ อ๋อ อันนี้เจ้าของสวนพุทราจำได้จำได้ อันนี้เจ้าของสวนพุทราพุทราออกจากเราเคยบอกไป มาจากอุดรเจ้าของสวนพุทราเจ้าของสวนพุทราพุทรามาแจก กลับมาแล้วเต็มโตนะครับก้อนหนานั่นคือด้าว่าแม่นหมา นะครับก็คือยังได้บอกว่าทุกอย่างผู้ในคัดค้นอยู่ที่สาธางวดที่ว่าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์มันดังหลาย มันดังหลายคนสาธากับนี่คนมาสาธากับหลายแล้วงวดนั่นมันเป็นบททดสอบเพราะก่อนหน้านั้นเขาถือมาแปดงวด เขาถือมาแปดงวดเพราะมางวดที่ว่าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์บ่มีว่าศูนย์ หลายคนนี่พูดด่าผมว่าบักอาจารย์นอตตี้หูขี่หูด่า ศูนย์พ่อมึงบอกยังสิ นะครับเนาะหลายคนแล้วบัดที่นี่คืออย่างผมบอกอะเลขมันมีเขามีหลุด นะครับจะให้ถือตลอดกับเป็นไปว่าได้ นะครับจะให้ กะบ่มีไผหูว่าออกหยังนะครับเนาะ มันหลุดแล้วปล่อยหลุดปล่อยหลุด อ่ะบอกต่อครับกล้องว่ามีไหมกับทางมัน
อาจารย์เสียงดัง
ครับได้ยินเสียงเจ้าของอยู่ ฮะ อะไรนะ
โทรโข่งอะไรอ่ะ ใครโทรโข่งเอา
อ๋อไม่ผมในในไลฟ์ผมไม่มีเสียง อ่ะ
ที่ก็เสียงแหบหมด
นะครับเนาะเอาเรื่องไหมนะครับเด้อกะงวดนี้กะกลับมาแล้วหลังจากก้อนนานี่เป็นคำข้อละหาดูด้าหลายก้อนนาที่เขาจะดังเขาก็เข้ามาแปดงวดติดงวดที่เก่าเขาหลุด งวดเมื่อกี้งวดที่สิบเขากลับมาเขาเลขรูด อ่ะเขาเลขรูดเขาเลขวิ่ง นะครับคืองวดที่ออกนั่นก็เก้าศูนย์เนาะเขากลับมาเข่าศูนย์แล้วงวดเมื่อกี้คืออะไรก็ได้ขอให้มีเก้า ปรากฏว่าเลขล่างออกหยังผมว่าในไล่สดเลยก่อนหวยออกผมฝันเห็นหมูซื้อกุ้ง ที่ผู้ใดมานี่ บักกุ้งนี่ผมเคยเอิ้นมันบักกุ้งเน่ามันเก่าเนื้องผมก็เลยมักเก่าเนื้อง นะถ้าไผ่บางไล่สดผมที่ที่ซ่อมพร้อม ล่างเก้าหนึ่งเฮ้มาในไล่สดอ่าซ่อมไว้ซ่อมไว้ผมเลยวางที่อ่าในไล่ผมอ่าบัตรที่นี่ได้เฮ้อีหลีนะครับ ล่างจังออกเก้าหนึ่งผมได้ลอตเตอรี่เจ็ดสิบห้าใบได้หน่อย ได้หน่อยครับเพราะว่างวดก้อนหลายก็นี่นะตอนบ่ถือ กะไปน้ำหาเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าไว้เมดเลย เขียนเก้าสามไปเม็ดเดียวก็ถึงแต่ว่ามากสุดจะเป็นเก้าหนึ่ง ก็เลยใส่เก้าหนึ่งละกะว่าในไร่สดแล้วผมก็บอกว่าผมฝันนะฝันเห็นงูเห็นอย่างเขาปตีเก้าเจ็ดกับเก้าหนึ่งในคลิปนั่นแล้วก็ฝันเห็นผบตรก็เกี่ยวกับตำรวจกันหนึ่งเก้าหนึ่งเนาะอ่า ก็คือวนมาแหละไผเบิ้งไล่มือนั่นผมจะบอกเลยว่าชอบที่สุดในชีวิตเลยเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งไอ้ยินบอนะผมก็ยังว่าเลยนะครับ ยอดสอบบันนี้เลขออกเก้าหนึ่ง ถ้าไผเบิ้งไล่สดเสียงในอันที่พระเจ้าไปรุ่นน่ะมันแห้งส่วนมากกับลูกศิษย์เท่านั้น พอมันห้องแห้งปุ๊บ คือหมอเฮ้ย เลขยังวะเห็นนะว่าเก้าหนึ่งกับไปเลยแล้วบันนี้ทั้งยูทูบเบอร์ทั้งอาจารย์นอตตี้กระโดดกอดกันไปทั่วไปที่นะครับอ่า แต่อากะ คือยังบอกล่ะครับ ปู่ได้คัดคน คือยังบอกว่างวดที่เก้าที่มันดังคักหลายน่ะ มันคนศรัทธากับมีคนบ่ศรัทธากับมีเขาจะเห็นเองเพราะเลขบ่ถือปั๊บ มันสีดาเขาเลยอ่าพอหนานั้นชมเชยเขา อ่าพองวดต่อมาสิบหกพฤศจิกายนกลับมาเข้าศูนย์งวดนี่ผมเลยบอกวางสิลองซุ้มนี่มันด่าผมเนี่ยมันบ่นำผมเบิ้งเดี๋ยวปูสิเฮ็ดให้เห็นเอง ปรากฏว่าเต็มๆครับทั้งบนทั้งล่างซื้อหยังก็ได้ให้มีเก่า บ่มีหยังสิบอกเลยคือมันมาน่ะนะงวดนี้ก็เลยคุยจักหน่อยนะครับเด้อ เพราะก้อนหนานั่น ก้อนหนานั่นโอ้เอามือปิดไว้อย่างดีได้อย่างไรจังงวดนี่เขาก็จะว่าเออทำไมมึงขี้คุยเกินกันเขาก็ให้คุยแน่ตอนบ่เขาคอยกับบ่กล้าคุยคือกันเด้อครับก็กลับมาบัดนี้จะ เอาผมถามแม่อยู่นั่งอยู่นี่ถือเลขกันบ่ครับเนี่ย อ๋อ นะครับอันไปไหนก็ถือสิ คือมันมีอย่างที่ผมเป็นคนปล่อยเลขไว้เวลาเขาได้ไปแล้วเขาไปหาซื้อลอตเตอรี่ทาเลยนะครับหลายคนถามมาคือว่าปล่อยมือสุดท้ายที่ปล่อยมือไหนครับมันสิอันมันก็อันคือเก่า มันก็อันคือเก่าครับยังหน่อยเขาก็ได้ลอตเตอรี่ โอ้จ่ายเครื่องเก่าคือยังผมบอกได้เลยแหละจ่ายเครื่องกับพากันเอาเด้อเก้าหนึ่งกับเก้าสามผมนี่
เด่นเด่นเก้าสามแปด
อ๋อครับ
ออกเก้าสามแปดจะได้หลายอยู่
อืม
เพราะว่าอาจารย์
บนมันออกศูนย์เก้าเจ็ดเนาะ
ค่ะอาจารย์บอกว่าเน้นเก้าสามแปดให้เน้นจะเก้าสามแปดเก้าเก้าหนึ่งได้ได้ไปเจ็ดใบ
ครับ อ๋อได้ไปเจ็ดใบ
ค่ะ
คือผมไงในไล่บัตรที่ไพ่แล้วผมให้เม็ดเดียวเป็นเก้าสามมาจริงเดี๋ยวผมมันมากเก้าหนึ่งหลายกว่าผมก็ว่าตั้งเก้าหนึ่งกุ้งเน่า ผมบอกทุกคลิปเลยบักกุ้งเน่าในมือนี่บักกุ้งมาผมเองผมบอก อ่าทีมงานกับแฟนผมว่าทาเลขเขาเก้าหนึ่งไอ้ที่ครับบักกุ้งมามือนี่เลยครับมันมาอยู่เถียงหน้ามันว่าเอากูมาหยังเนี่ยมันงงนะ มึงเป็นคนดังเลยเดี๋ยวนี้ได้บ้างสิเออก็เลยเอาเงินใส่มือให้หมอหาพัน มันเอากูคือได้เงินน่ะนะอ่า มันมันมันเมื่อหรอครับอยู่เถียงหน้าผมผมครับ มันบอกกล้ามาย่านคนหลายมันกับว่าหูเรื่องหรอกจักเอาอหยังเอากูมาหยังอะนะ คือโมนี่แต่อนุบาลหมอพ่อมาครับหมอพอสะดวกโมแต่อนุบาลเรียนน้ำกัน ยุติไปฝันนอนมันเนาะ ก็กับกุ้งเน่าเนาะกับเก่าหนึ่งเละมากมากเลยแล้วก็ว่าวอยู่ตลอดแบบนี้ว่าวยังขึ้นกับมีแต่เก่าหนึ่งซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้าก็เลยมีเก้าอีหลีทั้งเก้าทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดนี้ก็ ถือว่าลบคำดูถูกได้ผมบอกปูแล้วว่าที่ให้ผมถือได้ครับปนี้บอปูว่าเหลือตนลูกเหลือล้านบอกงวดที่ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ถือได้คักดาเนดาหอดโคตรพ่อโคตรแม่เนาะผู้ละคนจะเข้าไปเฮ็ดยังไงคือยังบอกละเลขมันไม่เขาไม่รู้มันสิบอกว่าถ้ามึงรู้มึงไม่ซื้อเอง จะบ่ฮู้ว่าออกหยังครับข้าฮู้ไปนั่นก็รวยไปแล้วรวยกว่านี้พร้อมหมดแล้วนะครับก็เป็นแค่แนวทางก็อาจจะเข้าก็ได้อาจจะหลุดก็ได้ คือยังงวดหน้านี่อาจจะถือก็ได้อาจจะหลุดก็ได้ผมก็บ่สามารถที่จะตอบได้ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับเออคือยังงวดนี้แล้วแล้วก็ทุกอย่างขึ้นอยู่กับดวงดวงคือหยัง แปดงวดก่อนหน้านี้ผู้ลังคนก็บ่เห็นเด้ไม่เห็นงวดที่เก้าอ่า หรือว่างวดนี้มันเข่าก็คันนี่กูก็ไม่ซื้อแต่งวดเมื่อกี้กูซื้อทุกโตบ่ออกใช่ไหมอ่ามันเป็นเจ้มันอยู่ที่ดวงของเจ้าของเห็นงวดเมื่อกี้เขาจ่อบ่แตกไหมบ่ล่ะแต่เขาก็ซื้อเสือกก็ถือ ซื้อศูนย์สี่ออกหนึ่งสี่ซื้อศูนย์แปดออกศูนย์เก้า งวดนี้โอ้กูว่าซื้อดอกพะนะ ออกเต็มเต็มมาเนี่ยเห็นไหมออกทั้งบนทั้งล่างออกจนบ่มีหยังสีเว้าแต่ไม่อยู่ที่ดวงครับอยู่ที่ดวง อ่า หลายคนก็มาเห็นว่ามันฟุก กับฟุกก็ได้ครับสิบเอ็ดงวดเข้าไปสิบงวดเองนะครับฟุกแล้วก็ ก้อนเลขจะออกมันมาเม่นผมว่างวดนี้ อีกไหมนะเขาเอาใส่ผมนะ
เสียงชัดบ่ เสียงชัดบ่ข้อยเบิ่งอะไร
ผมกับว่าปากว่ะพอเลขออกแล้วคัดไหมล่ะเออ
เยติ
คัดคนอย่างพี่แหละผมก็เลยไปตอบขึ้นทันทีนะเอาขึ้นนะครับอีกคนหนึ่ง สองงวดที่ผ่านมากูหมดเยอะ
ใบเล็ดใบเล็ดมีปัญหา
กูไม่ตามมึงหรอก ผมก็เลยไปเป็นนะงวดนี้พี่อย่าตามนะเดี๋ยวปู่จะทำให้เห็นไม่ตามหรอกกูไม่เชื่อแล้วพอเลขเขาปุ๊บผมไปเม่นเลยสวมน้ำหน้ามานะ
ไม้ใบเล็ดมีปัญหา
ได้ที่นะได้ที่เออได้ที่นะครับ แม่ก็เลยด่าบอกว่าอย่าไปเม่นนั่นสั่นนะครับ
อืม
จะได้ที่นะเพราะว่า
พอต่อ
ผมเลยงวดนี้พี่ลองอย่าตามนะเดี๋ยวปู่จะทำให้เห็นนะ
เสียงมันกระตุกมันบ่ แห้งคอยแห้งคอยอยู่
เดี๋ยวเรารู้กันผมมาสิกูว่าไม่มาหมดได้เพิ่นมาเพราะเลขออกแล้วผมก็ประกาศตอบตอนได้เพราะเลขออกแล้วผมไปเลยย่ายนี่เราซื้อหอยเชอรี่หลดซื้อเฟซเรา ผมไปเลยสมน้ำหน้าผมมาตอนนี้แหละเจ็บเลยบล็อกเฟซผมแล้ว เออเอาขึ้นนะก็คือว่าล่ะปูว่าให้คนยังสั่นแม่งคนมาสัทธาปูกับว่าให้แม่งซื้อน้ำกับว่าถือเด้อ นะครับงวดหน้า ที่จริงผมให้ได้คิดฮอลเลข งวดหน้าซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มี
เจ็ด
นี่ร่วมกันร่วมกันครับเจ็ด
ห้าสองครับ
บอบอเจ็ดครับเจ็ด
ซื้ออะไรก็ได้มีเจ็ด
ก็ เหมือนเดิมตั้งแต่วันนี้หรือวันก่อนๆเราจะไม่มีคำว่าล้านเปอร์เซ็นต์อีกต่อไปห้าแสนเปอร์เซ็นต์พอ งวดล้านเปอร์เซ็นต์โอ้ยอยากอายคนมาสั่น งวดน่ะนะ ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์มาแน่นอนมานะหามันเอ้ยบ่มีจากศูนย์ งวดเมื่อกี้เก้าห้าแสนเปอร์เซ็นต์มาทั้งบนทั้งล่างเอ้ยกู นะครับไก่ยุ่ที่ดวงกะ เลขนี้เขาไม่รู้ครับผู้ใดซื้อกะเขายอมรับกันเองนะครับเต็มใจเองเพราะว่าบ่แม่นว่าเวลาบ่ถึงพระอาจารย์เพราะว่าอาจารย์ก็บ่ได้บังคับให้ซื้อส่วนโตว่าซื้อเองครับงวดนี้ก็เจ็ดสิบห้าใบเขาลองเบิ่งนี่งั้นจะแสนเนาะ ครับอันอยู่ข้างใต้อีกเด้ล่าสุดเขาขั้นตอบแชทอยู่นี่ว่าแม่นเอาโกงไปแล้วบ่ งวดนี้ถือหลายคือโกงเนาะงวดว่าถือคือเอาแต่เนาะ
จะได้บ่ จะได้บ่อุ้งอิงตัวนี้
เออ
ได้บ่
กูนำเงินมาเปิดบ่ค่ะ
รอดูอุ้งอิงด้วยครับเด้อ
เขาเลยวัดตรงมาหา
เขาขั้นได้เขาขั้นได้โอนให้โอ้ย แว่นไปแล้ววะเนาะ
เจ็ดยังบอกให้สามตัวตรงๆนะเจ็ดยัง
เงินยังไม่เข้าเลย
เดี๋ยวผมเฮ็ดอยู่ครับผมคิดแป๊บนึง
เงินยังไม่เข้าเลย
ครับผม
เงินบ่ไหนอุ้งอิงสามหมื่นกว่าบาท พวกเองเลยก็ได้สามหมื่นนี่ เออ พวกเองเลยก็ได้
เพื่อ ว่าตามตรงถ้าแต่คิดเลขเพราะว่า ผม ผมว่าจะซอฟลงนะครับเพราะว่างวดนี้เขาปล่อยไปเนี่ยคนอื่นกับก๊อปเลขหลาย
อืม
ไปตีความมาของเจ้าของมัด แต่สำนักอาจารย์น็อตตี้เนี่ยเลขเขาปุ๊บผมให้ปั๊บเลยผมไม่ได้มีมาลีลามากักมาเกิกคือให้ไปถือบ่ถือเขาบ่หูนะครับมองกันจะให้ไปมากแต่ซื้อบ่มากแต่แล้วแต่หลายคนว่าทำไมไม่ปล่อยวันสุดท้ายหันผมปล่อยซากะถามคือเราเมื่อไหร่จะให้คะ คนมันจะอั้นนี่ปล่อยตอนไหนมันจะอั้น เนี่ยแล้วก็มาเม่นว่าแม่นหลังออก
อืม
ว่าเป็นหยังครับให้เพื่อนเม่นโลดนะครับ อ่าแล้วก็เห็นเฮาเต้นพวกมึงแสดงละครได้เก่งมานะแสดงบ้านมึงเก๋สนอกว่า นั่นดีใจเนาะครับเนาะ แล้วก็บ่เป็นหยังก็ฝากไปถึงนะครับเฮาบ่ไปโต้ตอบมันผู้ใดมักก็เบิ่งบ่มักก็บ่เป็นหยังผู้ใดที่ด่าอาจารย์ก็เศร้าด่าซะเด้อขอโทษขอโพยไปเด้อครับเด้อ อ่ะเดี๋ยวเฮ็ดเลขก่อนครับแป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะเปิดโชคเปิดลาภให้ผู้ใดจะถ่ายรูปก็จังมาตั้งแถวถ่ายดีๆนะครับเนาะได้ถ่ายทุกคนครับ มื้อนี้มาแล้วก็ ขอใส่สมาธิแป๊บหนึ่งครับ
รอฟังเลข
นี่เห็นบ่งวดก้อนนี่ งวดเก้าหนึ่งเห็นบ่นี่ เห็นมากครับเห็นบ่
การทำหวย ด้วยคิดด้วยสูตรคณิตศาสตร์นะครับไม่ได้เข้าทรงไม่ได้
มันก็ออก คือผมมักล่ะคลิป
ไม่ได้องค์ลงนะครับ
คลิปผมน่ะนะไว้เดี๋ยวผมจะลงเฟซให้มื้อนี้ผมจะเว้าในไร่เลยว่า ซื้อหยังก็ได้ให้มีเก้าเป็นบ่มักสุดคือในชีวิตคือเก้าหนึ่งฝันเห็นบักกุ้งบักกุ้งเน่าฝันเห็นพอบอตะล่อมือนี่
เป็นการคาดการณ์ว่า น่าจะออกน่าจะเป็นไปได้ ตามสมมุตินะครับ
แล้วก็ซ่อมพร้อมแน่ในคลิป ล่างเก้าหนึ่งเฮ้มาในคลิป
พูดไม่ได้
ซ่อมไปก่อนถ้าบทน่ะน่าจะออกเก้าสามให้ผม มันกับมาอยู่เก่านั้นเป็นเก้าเจ็ดมันเป็นชุดเต็มผม เสียดายนะครับนางงวดนี้คิดสดๆเลยเด้อ
มีเข้ามีหลุดนะครับ
ขอใส่สมาธิแป๊บหนึ่งนะครับเด้อ
เข้าหรือไม่เข้าก็ไม่ว่ากันนะครับ
ตะบ้านผู้ใดมีเสือขอไข่ยืมเลยเด้อ
เข้าก็คือเข้านะครับ
บ่แล้ว
แต่ว่าก็ดีละครับถ้าเขาบ่หลุดเรียกเขาเขาอยู่ตลอดมันยังสิหนักกว่านี่ เพราะมันสิดังเกินไปงวดที่เก้าปูก็ลดลง
เมื่อคืนยังเป็นห่วงอยู่ว่าจะต้อง
คือยังว่าล่ะปูคัดคน
ก็
งวดนี้เขากับพากันที่ไปหน่อยๆเพราะว่างวดนี้คนสิเทมาซื้ออีกแน่บัด
ตามตามไป
คนสิมาทดสอบผมหลาย
ต้องมีสักวันนะครับ
ลังตุ้มมันสิเม่นว่าพอกูซื้อนี่ไม่เข้าแน่นอนอย่างนี้นะมันตั้งเท่านะนะครับ ทุกอย่างต้องเริ่มที่ศรัทธาก่อนผู้ใดศรัทธากับจังได้บ่ศรัทธาอะไรนี่คือจังสิผมเห็นหน้ากันจนจำได้นี่ พี่มากกว่าความพี่มาเนี่ยเนาะเห็นบ่ ถือว่ามาก่อนศูนย์ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์บอกว่าโอ้ ครับถ่ายเฮียน้ำกันเนาะเฮาเนาะมือนี้กะเดี๋ยวจะประชุมกันนะครับผู้ใดถือเลขกันว่างกันจังไม่เฮียน้ำอาจารย์เด้อนะครับ
ไปมือไป
ครับกะ
สาวน้อยสาวน้อย
สาวน้อยติดต่อไปอยู่นะครับคันเพื่อนว่างก็เอากันเพื่อนบ่ว่างก็บ่เป็นหยังนะครับกระจายแห่มานี่แหละถ้าติดจัดระเบียบไหมครับ ติดต่อไปแล้วครับเฮียตอบมาแล้วครับ
เงินยังไม่เข้าเลยข้างล่างยังไม่เข้า
เออ อ่ะเดี๋ยวผมเห็นเด็กกันเด้อ เดี๋ยวครับเดี๋ยวคิดเลขก่อน
เอาสาวน้อยเอาสาวใหญ่ไปเต้น ใหญ่ไปเต้น ไม่จ้าอีกสักครู่นะครับจะเพิ่งหนีไปไหนนะครับรีบเข้ามานะครับอาจารย์จะปล่อยเลขชุดงวดที่สิบเอ็ดธันวานะครับ เป็นของขวัญวันปีใหม่ในงวดที่สาม งวดที่สาม งวดหนึ่งได้แค่
โอ้โห
นะครับที่สองเข้าเต็มเต็มเก้า
ยืนยันมาแล้วว่าเจ็ดนี่
เก้าหนึ่ง
โอกาสมาสูงครับห้าแสนเปอร์เซ็นต์เพราะยืนยันมาว่า
เก้าเจ็ดครับ วันแรกนะครับหลังหวยออกวันแรกครับ
ใครชอบลอตเตอรี่งวดนี้หลักเจ็ด ดึงเอาเหมือนหลวด
เจ็ดมาแน่นอน
หามา
เพราะว่างวดนี้หนึ่งลอตเตอรี่แพงแน่นอนสองอันระเบิดเถิดเทิงอันอยู่แล้วพร้อมที่จะถือได้เป็นเพราะมึงแหละเลขอันนะถ้าเบิ่งเลยปะเนี่ย
เต็มตำหนักครับ
เลขอันมันเป็นเพราะเจ้ามือด้วยมันเพราะอาจารย์เด้ออาจารย์มันเป็นคนสั่ง ที่จริงอ่ะว่าเป็นอย่างนี้ที่ว่าขั้นดีให้เนี่ยตอนแรกอาจารย์ว่าที่ให้วันที่ห้าผมเนี่ยว่าอย่างไปไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนนะจังที่ให้โม่นะ
เดี๋ยวมันหมดก่อนวะ
ก็เลยว่าเออว่าเป็นอย่างสไตล์เฮาให้ไปพร้อมกันเนี่ยรวยพร้อมกันรวยแต่ผู้เดียวกับว่าเจ๊ดอก
ไม่มีกักไม่มี
ไม่มีกักนะครับแล้วก็เดี๋ยวยืนยันแล้วปั๊บ เก้า หนึ่ง โอ้หนึ่งประเด็นว่ะ โอ้เจ็ดมาอีกแล้ว แปดมาอีกแล้ว เก้ามาเอา
เจอว่าจะมาหมู่แรกมามาจะมาเป็นยังไง
วิ่งเจ็ดนี่มาเลยครับเจ็ด
มาเมื่อไหร่
จะมาหมู่นี้
อ่าเดี๋ยวนะผมเรียนลงดีๆก่อนเอา
พวกคนรถแรง ยี่บอกเอาของมา
วิ่งเจ็ดนี่มาเลยก็จะเป็นเจ็ดเอาใส่ว่าเป็นมาไหน ถือซื้อซื้อเลยนี่ มึงก็ซี่เอาเจ็ด เจ็ดเก้าเม็ดเดียว
เก้าไม่แล้วนะครับ
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดเลขมีเข้ามีหลุดเป็นแค่แนวทางเป็นเรื่องสมมุติของพวกเราทั้งหมดนะครับไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหน หนึ่งเอ้ยสิบหกธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ด ตัวแรกเลยเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด จดเด้อจดเด้อนี่ได้ก้อนมูเลยนี่ได้ห้องก้อนห้องวีไอพี
จดให้ทันนะครับจดให้ทันนะครับกลัว วี ไอ พีนะครับ
ตัวต่อมา เจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยว จะไป ผมกำลังนึก
นึกเอาก่อนนะ
กำลังคิดว่าจะเอาตัวไหนมา มันชนกันระเบิดเถิดเทิง เดี๋ยวนะครับเด้อแป๊บหนึ่ง
อ้าว
เออรอเด้อ
เลขดีต้องรอ
โอ้โอเค
เตรียมสมุดไว้จดเลยนะครับจดเลขอาจารย์
นำคำนวณ
หวยออกวันแรกอาจารย์ให้
เอา
ให้เลยนะครับเลข
จดตัวจดนะครับเด้อจดยัง
นะครับเตรียมปากกา
ถ่ายกราฟไว้
โอเค
ปากกามาครับ
ตรงนี้มันเป็นหนึ่ง
ได้ก่อนใครนะครับ
โอเคเจ็ดหก
เจ็ดหก เจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดหก
แม่ผมกันครับหัวไปครับ เรียกอะ หกเก้า
หกเก้า
ตัวสุดท้ายเป็นเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
อ่ะมีแค่สี่คู่ ชุดเน้นเราซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดตัวแรกเจ็ดเก้า
เลขเจ็ดเก้านะครับ
เจ็ดหก หกเก้า
เก้า
แล้วก็เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งนะครับ
แม่งครับหลักสุดท้าย
เม็ดเดียวเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับ
พยายามสังเกตทุกงวดเลขมันออกตำแหน่งไหน ทุกงวดเมื่อกี้เข้าหนึ่งมันอยู่ไหน อ่ะบัตรที่นี่สามตัวก็จะมีเจ็ดเก้าหก
เก้าหกครับสามตัว
แล้วก็เจ็ดเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
นี่มาอีกแล้วว่าตัวเก่า มันคือไปเดี๋ยวนะ มันออกยังก่อนมันงวดนี้ก็ออกเจ็ดเก้าบ่
ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าเจ็ด
บ่เขาให้เลขตัวเก่าไปนี่
เอาละ
ผมให้เลขตัวเก่าอ่ะ มันออกได้อยู่เนาะ
มันตอบได้
เกี่ยวหรอครับอาจารย์
เบื้องเลขไปเบื้องเลขมาเอามันเป็นเลขเดิมนี่
ไม่เกี่ยวหรอ
เนาะออกได้คือเก่า
อาจารย์
เนาะ
ปู่ให้มาแล้ว
ผู้ให้มายากยากแล้วก็เดี๋ยวจะรอยืนยันอีกเดี๋ยวผมแก้หมดแล้วผมจะจุดทูบแล้วผมจะไม่ยกมือแกแลให้คือเก่างวดนี้ที่มันมั่นใจว่ายังดอกก็จุดทูบแล้วผมจุดได้หาหนึ่งเก้า มันก็มาชวนเฮาผมก็เก้าหนึ่งอย่างเดียวแล้วยังว่าฝันเห็นบักกุ้งมาดิโอ้ยบัดนี้ บักกุ้งยังงงอยู่มึงเอากูมาอย่างพะนะมึงเป็นคนดังในเพื่อนนะเนาะ กะงวดนี้ขันจุดทูบแล้วได้ มาชนอีก แต่ว่าทูบนี่ทาเบิ้งในไหลผมผมยกมือแกแดงแกแดงให้ดอกนะครับ เพราะว่าทูบผมจะว่าว่าได้จนก็มือไล่สดมือสุดท้าย พองวดเมื่อกี้พอยอมหลุดได้กับมีหาหนึ่งเก้าผมก็ว่าอยู่ตลอดว่ามันปนกันขนาดเนี้ย จงมันไม่หยังกับเมียนนั่นเลยนะครับเลขงวดนี้เมเฮ็ดได้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดตัวเดียวตัวเดิมนะครับเนาะ มันออกสองห้าหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดเนาะ เอา บัดนี้ผู้ใดมากเจ็ดหยัง ผู้ใดมากนอกจากนี้เจ็ดสองเจ็ดแปดผู้นี้ก็สามารถซื้อได้เด้อครับเด้อถ้าชุดเต็ม อืมรูดเจ็ดแล้วเนาะครับเนาะ
เอาเงินมาให้ค่าเลขกัน
อะไรก็เป็น อ่ะทวนเลขอีกครั้งนะครับ สิบหกธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดหก หกเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งสามตัวมีเจ็ดเก้าหกกับเจ็ดเก้าหนึ่ง นะครับเลขมีแค่สี่คู่ห้ามตัดออกนะครับซื้อเมื่อก่อนอยากตัดผู้ใดตัดออกมันจะเป็นครึ่งงวดเนี่ยผู้ใดตัดเก้าหนึ่งออกนี่แปลว่าดวงไม่มีเลยนะเนี่ย นะครับชอบที่สุดของอาจารย์เลย ฮะ มาสุดแล้วเด้อ มันไปรีอยู่พุ่นล่ะผมเอาไปรีนะอันล่ะตัวไหนผมมาเอาแต่ถามว่าอันว่าอันแน่นอน แต่ว่ามันเปิดปุ๊บเขาจิ้มปั๊บเลย
ไม่อาจารย์ไม่ได้เบิ่ง
เอาเมืองมาทันบ่
เบิ่งมาท่านถามเบิ่งเลข
ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่ติดตามเบิ่งคลิปบ่าวช้างจนจบ
ยกนิ้วชี้ครับเห็นไปดู
อย่าลืม
กะเลขผมบอกไปก่อน
ติดตามคลิปต่อต่อไปนะครับเด้อที่จะมาเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับ
มันออกแล้วมันออกอีกได้แต่งวดสี่หกผมได้บ่ งวดสิบหกกันยาผมให้
นี่ครับ ได้ครับ
สี่หก
ติดตามคลิป
กับหนึ่งสองวันนั้นบนล่างแล้วงวด
ต่อไปของบ่าวช้างอีกนะครับ คือ
มามาอีกเว้นมางวดนะผมไอ้สี่หกตัวเก่ามันก็ออกอีกเด้
เดี๋ยวคลิป เลขธูปอาจารย์น็อตตี้มาลงอีกนะครับเด้อ
เมื่ออาจจะออกเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าสี่อะไรแต่ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดผู้ใดรูดได้รูดผู้ใดวิ่งได้วิ่ง
ให้พี่น้องกับทาเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามเบิ่งจนจบนะครับขอบคุณครับ
มักเจ็ดศูนย์ก็ซื้อได้เพราะได้ว่ากัน เจ็ดศูนย์ถามว่ามักบ่มักซื้อกันครับเพราะว่าผมแค่ผมน้ำเจ็ดศูนย์ตั้งแต่งวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์มันไม่ยอมมานะถ้ามันเฮ็ดเสร็จนะครับเนี่ยว่าแม่นใบเด้ <laughs> แต่แค่เจ็ดศูนย์มาโดนนะครับก็ เดี๋ยวทูบปูก็เดี๋ยวผมจะแก้บนก่อนเดี๋ยวผมจะร้อยจุดของผมเงียบๆคือเราแต่ผมกับทีมาสี่มือเกเรเกเรให้ดอกก็ย้ำอีกครั้งนะครับเลขมีเข้ามีหลุดนะถ้าเราเต็มใจเล่นก็อยู่ที่เรานะครับไม่มีอาจารย์ไม่สามารถสร้างหนี้ให้ทุกคนได้ทุกคนซื้อกันเองนะหลายคนมาเป็นหนี้ย้อนอาจารย์น็อตไม่ได้เป็นย้อนอาจารย์น็อตเด้อเพราะอาจารย์น็อตไม่ได้บอกให้ซื้อนะครับเขาซื้อกันเองนะครับเด้อกะ คิดว่างวดนี้กะมาคือเก่าครับคิดว่า พอปู